ก็ สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาถ่าย เมล็ดแตงโมที่ เพาะไว้ให้ดูนะครับเพาะไว้ ประมาณ2 วันแล้วนะครับ เราจะมา พูดถึงว่า ทำไมนะครับถึง ต้องแช่น้ำ แล้วก็ บ่มเมล็ดนะครับ ก็คือมัน เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นเมล็ด ของซอนย่านะครับซอนย่าพลัสนะครับ เนี่ยจะเห็นว่ามันจะเป็นสีม่วงๆนะครับของเจียไตจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีเคลือบเมล็ดนะครับ สีม่วงๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นซอนย่านะครับแต่ซอนย่าพลัสนะครับ ก็คือ ตัวนี้ก็คือมันเสียแล้วนะครับเนี่ย ถ้าเราเอามาแช่น้ำแล้วเอามาบ่มไว้ เราจะรู้ว่า เมล็ดแตงอันไหนดีหรือไม่ดีเนี่ยเห็นไหม ถ้ามันอ้าแบบนี้เสียแล้วนะครับเนี่ยพอเราบีบมันจะมีน้ำออกมาเห็นไหม เนี่ยนะครับ นี่ก็คือเสียนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือไม่สามารถปลูกได้นะครับ บางท่านนะครับ มาถามผมว่า ปลูก แตงโมยังไงให้มันงอกดีนะครับ ก็คือ ต้องแช่นะครับ อันดับหนึ่งต้องแช่ก่อนนะครับ อันดับสองก็คือบ่มเมล็ดไว้นะครับ บ่มให้รากมันงอกนะครับ ถ้ารากงอกอ่ะแสดงว่าใช้ได้นะครับอันเนี้ย ทั้งนั้นเลยเห็นไหมเมล็ดปากมันอ้าหมดแล้ว แสดงว่ามันเสียหมดแล้วนะครับ อันนี้คือ สมมุติว่าไป ชาวบ้านอ่ะทางแถวผมอ่ะ ชอบไปซื้อเมล็ดแตงโมที่มันถูกๆอ่ะ ป๋องละ100 200อ่ะมาปลูกนะครับ เป็นพวกแตงผสมอะครับ ที่มันจะมีลูก หลายๆสีอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย ผมก็เคยซื้อมาเหมือนกันเนี่ย นี่ อันนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ เนี่ยซื้อมาหลายปีแล้ว อยากซื้อมาลองนะครับ ตอนนั้น หัดปลูกแตงใหม่ๆนะครับ ซื้อมา3กระป๋อง ป๋องละ120นะครับ เห็นว่ามันถูกดีก็เลยซื้อมานะครับ ปรากฏว่าเอามาแช่น้ำนะครับ เป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ แต่ที่ ไอกองเนี้ยของซอนย่าเนี่ยที่มันไม่งอกก็คือว่า พวกนี้มันเป็นเมล็ดที่เหลือนะครับ จากการปลูกครั้งก่อนนะครับ ปลูกไม่หมดนะเพราะว่า ถาดเรามีแค่นั้นแล้วก็ เรามีที่พื้นที่แค่นั้นก็เลยนับเมล็ดปลูกเอามันก็เหลือประมาณ300เนี่ย350เมล็ดนะครับ มันเหลือก็เลยปลูกไม่หมดมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็เลยเสียนะครับ ส่วน ส่วนตรงอันนี้เป็นของ เดี๋ยวผมให้ดูกระป๋องนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ หงแดงครับ หงแดง หงแดงแชมเปี้ยนนะครับ ตัวนี้ ก็เคยปลูกมาแล้วรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ผลมันจะเป็นคล้ายๆกินนารีนะครับ แต่ว่าสีมันจะเข้มๆกว่านิดนึง ก็ดีก็อร่อยอยู่นะครับ เนื้อก็โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ เปิดไว้นะครับ เปิดไว้ประมาณเดือน 2 เดือนแล้วนะครับ พอจะเปิดเท่านั้นแหละนะครับ เปิดปุ๊บฝนตกนะครับ เลยไม่ได้ปลูกนะครับ เรามาดูนะครับ อันนี้ประมาณ 20 ชั่วโมงแล้วนะครับ ผมว่ามันจะเสียแล้วนะ ดูเนี่ย มันจะมีเมล็ดแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ย เห็นไหม ปากมันอ้านะครับ เนี่ย ถ้าปากอ้าอย่างเงี้ยก็คือเป็นเมล็ดเสียนะครับ เริ่มเห็นมีหลายเมล็ดแล้วเห็นไหม ถ้าปากอ้าอ้าอย่างเงี้ย แสดงว่าไม่ดีแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะเสียนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูของตะวันต้นกล้านะครับ ตะวันต้นกล้า OP นะครับ ตัวนี้กี่กรัม 100 กรัม เมล็ดของตะวันต้นกล้าจะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่ได้เคลือบอะไรมานะครับ สีจะเป็นแบบนี้ ดูในกล่องก็ได้ นี่ครับ เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เสียแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้ซื้อมา 100 นะครับ เนี่ยจะเห็นว่า แตงที่ว่าถูกๆอ่ะ ราคาถูกๆอ่ะนะครับ มันเพาะไม่ค่อยขึ้นนะครับ เนี่ย อันนี้ก็แช่มาแล้วนะครับ แต่อันนี้เป็นของตะวันต้นกล้า อันนี้เพิ่งเจาะเมื่อเช้านะครับ เนี่ย อันนี้เป็นแตงโมอ่อนนะครับ นี่แตงโมอ่อนเม็ดจะเป็นแบบนี้นะครับ เพิ่งแช่มาได้ประมาณ 3 ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมง อันนี้ก็ ลงผ้าได้แล้วนะครับ ตัวนี้ เพิ่งเคยปลูก เมล็ดมันใหญ่นะ เนี่ย คนละไซส์เลยนะครับ เนี่ย ก็คือ อันนี้มันประมาณกี่กรัม 250 กรัมนะครับ เนี่ย กระป๋อง 250 กรัม แต่ไม่เคยนับเหมือนกัน ยังไม่เคยนับว่ามันได้กี่เม็ดนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยปลูกด้วยนะครับ เพิ่งลองปลูก เนี่ยครับ ถ้าอยากชัวร์ๆนะครับ แนะนำนะครับ เห็นหลายคนแล้วนะครับ แกะกระป๋องออกมานะครับ แล้วก็เอาไปหยอดเลยนะไม่ควรนะครับ เพราะว่า อันดับหนึ่งเลยนะครับ หนูพวกหนูพวกแมลงนะครับ มันจะกินนะครับ อันดับสองก็คือความชื้นในดินมันไม่สม่ำเสมอนะครับ มันจะทำให้ เมล็ดบางเมล็ดงอกบ้างไม่งอกบ้าง มันงอกไม่เท่ากันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากให้งอกเท่ากันก็คือต้องแช่น้ำก่อนนะครับ พอแช่น้ำเสร็จเนี่ย ก็ผมก็จะมาหมาอย่างนี้นะมา อบใน กระติกนะครับ อย่างนี้นะครับ ตากแดดไว้ก็ได้นะครับ ถ้าหน้าหนาวตากแดดนะครับ แล้วผมก็จะเอามาใส่แป้งนะครับ อันนี้คือแป้งเย็นนะครับ เอามาใส่เพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้ แมลงพวกหนูพวกอะไรมันไม่ได้กลิ่นนะครับ ไม่ได้กลิ่นของเมล็ดพวกนี้นะครับถ้าไม่ใส่อ่ะ หนูมันจะมาคุ้ยไปกินหมดนะครับ ใส่แป้งให้มันดับกลิ่น แล้วก็พวกมดพวกอะไรนะครับ เป็นแป้งเย็นแป้งอะไรก็ได้นะครับ ที่มันมีที่ทำให้มันเป็นกลิ่นนะครับ อันนี้คือแป้งเย็นนะครับ แป้งเย็นผสมกับ ยาอะไรสักอย่างเนี่ย ผงขาวๆนะครับ ยากันมดอ่ะ พอใส่แล้วอ่ะ มันจะทำให้เมล็ด มันแห้งไม่ติดมือนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ทำให้ดูนะ เนี่ย พอเราใส่แล้วมันเมล็ดจากเปียกๆมันก็จะแห้งนะครับ เห็นไหม เนี่ยมันก็จะจับง่ายนะครับ แล้วมันก็จะ กลิ่นมันก็จะ ทำให้ พวกหนูพวกอะไรมันไม่ได้กลิ่นเมล็ดแตงโมนะครับ ถึงบอกว่า ชาวบ้านพวก พี่น้อง ที่มาดูผมปลูกนะครับ ก็ถามผมบ่อยนะครับ เอ๊ะทำไมเราปลูกไม่ขึ้นนะครับ หยอดหยอดหยอดมันไม่เห็นมันขึ้นเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แช่เมล็ดนะครับ แล้วก็เมล็ดไม่ได้ผ่านการทดสอบนะครับ ส่วนที่ผมปลูกขายจริงๆอ่ะ ผมจะปลูกอยู่แค่ พวกตะวันต้นกล้านะครับ พวกกินนารีกระป๋องเล็กๆอ่ะ พวกกระป๋องละ300อ่ะนะครับ300กว่าบาท แล้วก็พวก เมย่านะครับ เมย่าซอนย่าอะไรเงี้ยครับ ของเจียไตครับ ที่มันจะเป็นซองๆอ่ะ ซองละ300กว่านะผมจะปลูกแบบนั้นนะครับ พวกทำอัพพวกอะไรเงี้ยครับ กินนารีบิ๊กอะไรเงี้ยครับ จะปลูกแบบนั้น ส่วนแตงพวกนี้ก็คือเอามาปลูกเล่นนะครับ มาปลูกเล่นก็คือ ปลูกพวกใส่กับผักใส่กับอะไรครับ พวกแตงกวาพวกอะไรนะครับ ไม่ได้ปลูกไร่แปลงใหญ่ มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ผมก็ปลูกประมาณแค่ประมาณ2 ไร่ 2 ไร่นะครับ ต่อรุ่นนะครับ เพราะว่าทำคนเดียวนะครับ ถ้าปลูกประมาณ2 ไร่ก็แตงก็ประมาณ 1,000 เมล็ด 2,000 เมล็ดนะครับ ก็จะพออยู่ อันนี้ก็เห็นว่ามันราคามันถูกก็เลยซื้อมาเฉยๆนะครับ ก็ไม่งอก ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ผมแกะนานแล้วนะ แต่ถ้าแกะใหม่ๆผมว่าน่าจะงอก แกะนานแล้วด้วยแหละ เพราะว่าพอแกะฝนมันตกแล้วก็เลยไม่ได้ปลูกนะครับ เพราะว่ามันชื้นนะครับ น้ำมันท่วมนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ทดลองมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เดือนที่แล้วนะครับ เปิดมาทดลองประมาณ10 เมล็ดนะครับ ก็งอกอยู่นะครับ งอกดีอยู่ พอจะปลูกจริงๆ เอามาทดลองใหม่นะครับ เอามาแช่ใหม่ เอาไม่งอกซะงั้นนะครับ เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ ถ้าจะปลูกก็คือต้องแกะแล้วก็รีบปลูกเลยนะครับ ถึงจะไม่เสียนะครับ ไอ้นี่เหมือนกันเนี่ย ไอ้กระป๋องใหญ่เนี่ย ก็คือถ้าแกะมาแล้วก็ต้องรีบปลูกให้หมดนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เทมาทดสอบพันธุ์เฉยๆนะครับ เนี่ย ว่ามันจะงอกไหมนะ แช่น้ำไว้ เดี๋ยวเราเอาใส่ผ้าแล้วก็ใส่กระติกไว้นะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้ครับ บางท่านก็ถามสูตร มันไม่ได้มีสูตรอะไรหรอกครับ ก็แค่แช่น้ำนะครับ ให้ความชื้นในเมล็ดเนี่ยมันสม่ำเสมอกันทุกเมล็ดนะครับ ทดลองพันธุ์ก่อนนะครับ ว่ามันงอกหรือไม่นะครับ ทุกอย่างนะครับ เหมือนการหว่านหญ้าหว่านอะไรเหมือนกันนะครับ ก็ต้องเอามา ฝังดินแล้วก็รดน้ำดูก่อนว่ามันจะงอกไหมนะครับ ถ้าเราแกะไปปลูกเลย มันเสี่ยงมากนะครับ เสี่ยงที่จะไม่งอกนะครับ เสียเวลาด้วยนะครับ เราทำอย่างนี้ดีกว่า หรือไม่ก็ใส่ลงถาดนะครับ แต่ว่าเพาะถาดมันต้องเป็นระบบน้ำหยดนะครับ ตัวนี้ผมจะทำแบบระบบแบบลองไม่ให้น้ำดูนะครับ ลองน้ำร่องดูนะครับ ถ้ามันแห้งจริงๆก็สูบน้ำใส่นะครับ ไม่ได้ใส่สายน้ำหยดเหมือนแต่ก่อนนะครับ ก็ลองดูนะครับ ขี้เกียจเก็บสายนะครับ สายมันก็ซื้อมาก็ไม่แพงหรอก 400-500 ม้วนหนึ่ง แต่ว่าเก็บแล้วก็รำคาญนะครับ มันไอ้นี่บ่อยด้วย ไอ้แมลงไอ้อะไรอ่ะ มันชอบไปกัดนะครับ แมลงจิ้งหรีดนะครับ กัดแล้วก็สายแตกนะครับ ก็เลยอยากลองแบบธรรมชาติดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ สวัสดีครับ